หารู้ไม่ ว่าศีลนะคะกุศลศีลก็คือการชำระขัดเกลากิเลสตามลำดับขั้น ที่เป็นกุศล แล้วแต่ว่าสามารถที่จะประพฤติเป็นไปอย่างไรแต่ถ้าเป็นไปด้วยความอยากหรือความต้องการนั่นก็ไม่ได้ขัดเกลากิเลสใดๆเลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องรู้ค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าไม่มีปัญญาไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่เห็นกิเลสมีแต่จะตามกิเลสเพราะฉะนั้นไม่ได้ขัดเกลากิเลสเลยต่อเมื่อไรมีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะละเว้นขณะใดเป็นกุศลศีลทันทีขณะนั้นไม่เลือกกาลเวลาและไม่เลือกจำนวนด้วย
ครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับในการที่จะเข้าใจนะครับความเป็นจริงของสภาพธรรมะนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณความดีนะครับที่จะขจรไปนะครับที่จะ มีการได้ฟังพระธรรมนะครับแล้วก็มีการเจริญขึ้นของกุศลธรรมโดยประการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเว้นทุจริตนะครับหรือธรรมะอันงามนะครับคือธรรมะคุณความดีทั้งปวงนะครับที่จะให้ถึงการ รู้แจ้งสภาพธรรมะนะครับเชิญคุณรักครับ
เรียนถามอาจารย์กำปั่นครับ ว่าศิลปะประมาศาสตร์เนี่ยมันกว้างขวางขนาดขนาดไหนครับ
ครับก็คงจะได้ฟังมาบ้างใช่ไหมครับในพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนะครับศีลพัตตปรมาสะก็คือการลูบคลำยึดถือในข้อประพฤติปฏิบัติที่ผิด แต่สำคัญว่าถูก
อืม
นี่คือความหมายนะครับเพราะฉะนั้นความประพฤติใดก็ตามนะครับที่เป็นไปคล้อยตามความเห็นที่ผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ เป็น ในส่วนนี้เลยนะครับอย่างเช่นที่กล่าวถึงการ เห็นว่าสิ่งนี้จะทำให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ทำให้เป็นผู้ที่มีความ ปลอดโปร่งจากอกุศลแต่ว่าความจริงไม่ใช่นะครับ เป็นศีลพัตตปรมาสะ
อืม
เป็นการลูบคลำยึดถือในข้อประพฤติปฏิบัติที่ผิด แม้แต่ที่ละเอียดนะครับในการศึกษาธรรมะ แล้วอยากที่จะรู้ธรรมะก็มีการจดจ้องต้องการ ที่สภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดนั่นก็คือศีลพัตตปรมาสะที่ละเอียด นะครับแสดงถึงความเป็นผู้ที่ยังมีพืชเชื้อของความเห็นผิดอยู่นะครับที่ยังไม่สามารถที่จะดับได้
อืม
แต่ถ้าอบรมเจริญปัญญานะครับ ถึงความเป็นพระโสดาบันนะครับไม่มีความเห็นผิดประการใดๆเลยนะครับ ความเห็นผิดทุกประการไม่มีเลยสำหรับผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลนะครับก็เป็นเรื่องที่ยาวไกลมากนะครับ
ขอเรียนถามว่าการที่เรานับถือพระเครื่องนะฮะเอามาห้อยคอนะฮะ เป็นศีลปมาสะไหม
ทำทำไม ทำทำไม เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่มีความเข้าใจในเรื่องเหตุและผล ไม่เข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรม ใช่ไหมครับ สิ่งต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่เฉพาะ ที่คุณรักกล่าวมา ยังมีอีกมาก เป็นไปตามความเห็นที่ผิดหรือเปล่า ไม่ใช่เห็นผิดอยู่ในใจเท่านั้น แต่ยังมีการกระทำออกมาด้วย แสดงถึงความประพฤติเป็นไปของธรรมะที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเป็นไปในขณะนั้นนะครับ ด้วยความเห็นผิด เข้าใจผิด จะเป็นความดีไม่ได้ จะเป็นกุศลไม่ได้ และเป็นอะไร ก็คือเป็นอกุศลธรรมที่มีความเห็นผิด คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเกิดร่วมด้วย จึงทำให้มีการกระทำในทางที่ผิด คล้อยตามความเห็นที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงครับ เพราะว่าถ้ามีความเข้าใจในเหตุในผลในเรื่องกรรมและผลของกรรมนะครับ จะไม่หวั่นไหวเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องผ้ายันหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ที่สำคัญกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ตามนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการกระทำที่แต่ละบุคคลได้สะสมมาแล้ว ถึงคราวที่กรรมจะให้ผล ใครๆก็ยับยั้งไม่ได้ เมื่อรู้อย่างนี้นะครับ ไม่ควรที่จะประมาทเลยใช่ไหมครับ ในการที่จะได้สะสมความดีประการต่างๆ เพราะว่าความดีเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นที่พึ่ง และที่พึ่งที่ประเสริฐยิ่งก็คือปัญญา ปัญญาคือความเข้าใจถูกเห็นถูก จะนำพาไปในกิจทั้งปวงที่เป็นกุศลทั้งหมด จะไม่พาไปพึ่งผ้ายัน จะไม่พาไปพึ่งน้ำมนต์ จะไม่พาไปพึ่งพระเครื่อง เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงครับ